สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ saladcreator Podcast คุณอยู่กับนุชนิพรัตน์สิ้นทุกข์ค่ะ EP 2 นี้นะคะ นุชจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำสลัดคีโตว่าต่างจากน้ำสลัดทั่วไปยังไงค่ะ หลายคนก็คงรู้จักคีโตอยู่แล้วนะคะ แต่นุชเชื่อว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้จักยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะคีโตมันคืออะไร ก่อนจะพูดถึงน้ำสลัดคีโตนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคีโตกันก่อน เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ Ketogenic Diet เนี่ยคือวิธีการทานอาหาร โดยทำให้ร่างกายรู้สึกว่าไม่ได้ทานอาหารเข้าไป หรือคิดว่ากำลังอดอาหารอยู่ด้วยการงดทานแป้งและน้ำตาลนะคะ และคีโตเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้จริงค่ะ แต่เฉพาะในช่วงแรก เนื่องจากระหว่างที่ร่างกายเผาผลาญไขมันไปใช้เป็นพลังงาน ร่างกายจะเสียน้ำตามไปด้วยค่ะ จึงสามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วค่ะระหว่างกระบวนการเผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงานเนี่ย จะเกิดกรดคีโตนนะคะ สะสมในกระแสเลือด เพื่อใช้เป็นพลังงานแทนกลูโคส กรดคีโตนตัวนี้จะส่งผลให้รู้สึกเบื่ออาหาร ทำให้ทานอาหารได้น้อยลงตามไปด้วยค่ะ แต่ไม่ควรทานอาหารรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนานเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ขาดสารอาหารบางชนิดได้ในระยะยาวซึ่งจะเป็นอันตรายค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคตับ โรคไต ผู้มีปัญหาเรื่องการเผาผลาญไขมัน และผู้มีปัญหาเกี่ยวกับการบีบตัวของลำไส้ ไม่ควรทำ ketogenic diet ค่ะ ketogenic diet เนี่ยถูกใช้ในทางการแพทย์ในการควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ป่วยชักที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยใช้ยาค่ะ สรุปสั้นๆนะคะการทำ ketogenic diet คือการกินไขมันเพื่อลดไขมัน เรามาขยายความต่อนะคะ แล้วคีโตเนี่ยลดน้ำหนักได้จริงไหม คีโตลดน้ำหนักได้จริงค่ะ โดยเฉพาะในช่วงแรกค่ะ เนื่องจากในระหว่างที่ร่างกายเผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงานแทนน้ำตาลเนี่ย ร่างกายจะเสียน้ำไปด้วย เพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายถึง 60% จากองค์ประกอบทั้งหมดเลยนะคะทำให้การทำคีโตในช่วงแรกสามารถลดน้ำหนักลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำคีโตก็คือว่าการทำคีโตจะให้ผลลัพธ์ในแง่การลดน้ำหนักดีกว่าการทานอาหารรูปแบบอื่นๆค่ะ ในช่วง 6 เดือนแรก เนื่องจากร่างกายสูญเสียน้ำจากกระบวนการเผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงาน แต่ในระยะยาวเนี่ยไม่ต่างกันค่ะ การทำคีโตก็คือการงดทานแป้งและน้ำตาลทำให้ไม่สามารถทานแหล่งอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรต ผักมีหัวแล้วก็ผลไม้ ร่างกายเรานะคะ ขาดคาร์โบไฮเดรตวิตามินและเกลือแร่จากอาหารพวกนี้ทำให้คนที่ทำคีโตเนี่ยต้องทานอาหารเสริมเข้าไปด้วยค่ะ หลังจากที่เลิกทำคีโตแล้วเนี่ยควรค่อยๆเพิ่มปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะว่าถ้าไม่สามารถควบคุมอาหารได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิด yoyo effect ได้นะคะ คือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ผู้ที่ไม่ควรทำคีโตนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคตับ โรคไต ผู้ที่มีปัญหาเรื่องการเผาผลาญไขมัน มีปัญหาเกี่ยวกับการบีบตัวของลำไส้ค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ ยกตัวอย่างอาหารที่คีโตสามารถทานได้นะคะ ที่ทานได้ก็คืออาหารที่มีไขมันดีค่ะ อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ไข่ไก่ น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว เนย ชีส อะโวคาโด อัลมอนด์ วอลนัท เมล็ดฟักทอง แล้วก็เมล็ดเจียค่ะ ผักที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อย อย่างเช่นผักใบเขียวนะคะ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ เครื่องปรุงรสที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ อย่างเช่นเกลือ พริกไทย แล้วก็เครื่องเทศต่างๆค่ะ แล้วตัวอย่างอาหารที่คีโตไม่สามารถทานได้ค่ะ ก็คืออาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาล อย่างเช่น น้ำผลไม้ ไอศครีม ลูกอม ซอสปรุงรสนะคะ ธัญพืช หรือแป้งประเภทข้าว พาสต้า ซีเรียล ผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีค่ะ ผลไม้ค่ะ เกือบทุกชนิดเลย ยกเว้นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ เลมอน อะโวคาโด เนื้อมะพร้าว เพราะว่าผลไม้มีน้ำตาลเยอะเนาะ ผักที่มีหัวค่ะ อย่างเช่น มันฝรั่ง มันหวาน เผือก แครอท หรือฟักทองค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าปริมาณคาร์โบไฮเดรตในแอลกอฮอล์จะทำให้หลุดจากภาวะคีโตซิสได้ ผงชูรสค่ะ เพราะผงชูรสจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้ การทำคีโตนะคะ หากทำอย่างถูกวิธีเนี่ย คือไม่ทานไขมันเลว เน้นไขมันดี เสริมอาหารจำพวกวิตามินและเกลือแร่นะคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายค่ะ แถมยังเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็ไม่ควรทานอาหารรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนานเกินไปค่ะ เบสิกเลยนะคะ ก็คือทานอาหารให้ครบ5หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นวิธีดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดค่ะ แล้วน้ำสลัดคีโตต่างจากน้ำสลัดทั่วไปยังไง น้ำสลัดคีโต คือน้ำสลัดที่ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แต่ใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาล อย่างเช่น ยาหวาน อีริทริทอล หล่อห้างกล้วย อินูลินค่ะ เพราะสารทดแทนเหล่านี้ไม่กระตุ้นการหลั่งอินซูลินนั่นเอง น้ำสลัดคีโตค่ะ ใช้น้ำมันจากไขมันดี อย่างเช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันปลา แล้วก็น้ำมันจากถั่ว อย่างเช่น แมคคาเดเมีย อัลมอนด์ พิสตาชิโอ หรือมะม่วงหิมพานต์นะคะ สรุปแล้ว น้ำสลัดคีโต คือน้ำสลัดที่ดีต่อสุขภาพค่ะ คนเป็นโรคเบาหวานทานได้ คนรักสุขภาพทานได้ ต่างจากน้ำสลัดทั่วไปหลายยี่ห้อนะคะ ที่หวานจัดมาก ยิ่งกินยิ่งทำลายสุขภาพ นุชขอแนะนำว่าควรเลือกน้ำสลัดหวานน้อย หรือน้ำสลัดคีโต คือทางเลือกสุขภาพที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม saladcreator ขอให้ผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ